ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มาจากช่องพี่นัทจ๋านะครับ iPhone 6s รูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ อันดับแรกเลยก่อนที่เราจะเปลี่ยนฟิล์มนะครับ อันนี้จะเป็นฟิล์มกระจกนะครับ ที่ผมจะเปลี่ยน เดี๋ยวต้องลอกอันเก่าออก ก่อนที่เราจะมาทำการเปลี่ยนฟิล์มนะครับ ก็อย่าลืมนะครับท่านผู้ชม กด Subscribe ด้วยนะครับ กดถูกใจ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็น iPhone 6 นะครับ ก็จะมีอะไรบ้าง ก็จะมีเนี่ยครับ ฟิล์มกระจกนะครับนี่ ฟิล์มกระจก ผมได้สั่งซื้อมานะครับ อันนี้เห็นเขารีวิวว่า ทนแรงกระแทกได้ดีนะครับ แตกยากนะครับ โอเค เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเลย ผมจะทำการลอกฟิล์มออก นี่ครับ เดี๋ยวฮะ ลอกออกมาแล้วฟิล์มกระจก อันนี้ไม่ค่อยทนนะครับ แตกขอบแล้วเปลี่ยนมาไม่เท่าไหร่แตกขอบ อันนี้เราก็จะเอาฟิล์มออกมา อันนี้เป็นของรุ่น iPhone 6s นะครับ ในซองเขาก็จะแถม ที่เช็ดหน้าจอมา มีผ้า มีตัวกาวดึงฝุ่นครับ นะฮะ โอเค เดี๋ยวผมจะทำการเช็ดหน้าจอก่อน สมัยนี้สะดวกนะครับ เพราะจะมีน้ำยามาให้ น้ำยาเช็ดหน้าจอครับ นะฮะทำการเช็ดนะครับ เช็ดให้ใสสะอาด เช็ดคราบสิ่งสกปรกออกนะครับ โอเค ถ้าเกิดเรารู้สึกว่าเรียบแล้วเราก็ พอนะครับ ยังก่อน โอเค เราก็วาง เป็นของ ยี่ห้อนี้นะครับ นะมันจะมี ฟิล์มติดอยู่นะครับ เราก็ลอกงัดขึ้นมาอย่างเงี้ยครับ โอเค ก็ก่อนจะเราก่อนที่เราจะแปะลงไปนะครับ เราก็ทำการ เช็คฝุ่นก่อนครับ ดึงฝุ่นก่อน
ไม่กับเรา
ทำการลอกฟิล์มออกมาเลยนะครับ แบบนี้นะครับ เช็ดอีกรอบหนึ่งนะครับ เช็คฝุ่นให้ดีนะครับ ดูดีๆนะครับไม่ให้มีฝุ่นเกาะนะครับ พอเสร็จแล้วก็ใส่ฟิล์มครับเล็งให้ตรงนะครับ เล็งให้ตรงนะครับ แล้วก็แปะลงไปเลยปึ๊บ เสร็จแล้วก็เอาผ้าไล่นะครับ ผ้ากดไล่นะครับ
ไม่โกนแล้ว
ประวัติศาสตร์ ประวัติศาสตร์
โอเคนะครับ ค่อยๆค่อยๆลูบนะครับ
ข้อสองค่ะ
โอเค เป็นไงครับท่านผู้ชมเสร็จแล้วนะครับการเปลี่ยนฟิล์ม กระจกของ iPhone 6s นะครับนี่ เป็นไงบ้างนะครับไม่ยากนะครับง่ายๆด้านหลังก็ยังมีฝุ่นติดอยู่นะครับเดี๋ยวผมทำการเช็ดฝุ่นออกก่อน ทำความสะอาดหน่อยฮะ ง่ายไหมครับท่านผู้ชม เปลี่ยนฟิล์มกระจก 6S นะครับ อันนี้เป็นตัว 6S นะครับท่านผู้ชม โอเค เสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์แล้วนะครับ เป็นไงบ้างครับท่านผู้ชม ก็ยังไงติดตามดูผมแล้วก็ขอคนละ1 Subscribe นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ คอมเมนต์ด้านล่างนะครับ ขอวาจาสุภาพเพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอนะครับเนี่ยฮะเสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชมเนี่ย ง่ายมากเลยฮะ เดี๋ยวผมจะทำการเปิดเครื่องนะครับ เสร็จแล้ว
แอปเปิ้ล
นี้ iPhone 6s นะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ เดี๋ยวต้องรอแป๊บหนึ่งครับ ติดแล้วนะครับ โอเค ใช้งานได้ปกตินะครับเนี่ยฮะลื่นเปิดลื่นเปิดนะครับเนี่ย ลื่นเปิดนะครับนี่ ลื่นเปิดนะครับโอเคนะครับใช้งานได้ปกตินะครับท่านผู้ชมโอเคนะครับก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับที่รับชมครับสวัสดีครับ